สวัสดีค่ะ อภัชนี พิริยะจารุกุล นักกายภาพบำบัดค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการออกกำลังกายและการดูแลตนเองในผู้ป่วยอัมพาตใบหน้าหรือกล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงครึ่งซีกค่ะ อัมพาตใบหน้าคือการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อใบหน้าครึ่งซีก มีหน้าเบี้ยว ผู้ป่วยมักมีอาการยักคิ้วไม่ได้ ย่นหน้าผากลำบาก ขมวดคิ้วไม่ได้ หลับตาหรือปิดตาไม่สนิท ทำให้ตาแห้ง เคืองตา ตาอักเสบ มีน้ำตาไหล และติดเชื้อได้ง่าย ย่นจมูกไม่ได้ ร่องข้างจมูกหายไป ปากเบี้ยว มุมปากตก ยกยิ้มมุมปากไม่ได้ ยิ้มไม่สวย มุมปากปิดไม่สนิท ทำให้มีเศษอาหารและน้ำไหลซึมออกเวลารับประทานอาหาร ดื่มน้ำ หรือบ้วนปาก มีลิ้นชา รับรู้รสชาติของอาหารลดลง รับประทานอาหารไม่อร่อย อาจมีหูก้อง หูอื้อ ปวดกกหูได้ อาการเหล่านี้มักเป็นเพียงใบหน้าครึ่งซีก หรือข้างใดข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งสามารถทำงานได้เป็นปกติ จากที่กล่าวมานี้ทำให้ผู้ป่วยแสดงสีหน้าและอารมณ์ลำบาก มีปัญหาในการทำกิจวัตรประจำวัน และทำให้เสียความมั่นใจในบุคลิกภาพค่ะ อัมพาตใบหน้าหรือกล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงครึ่งซีก เกิดจากอะไร สามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง อัมพาตใบหน้าที่เกิดจากความผิดปกติของเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ด หรือ facial nerve มีสาเหตุจากการติดเชื้อไวรัส เช่น เริม งูสวัด หรืออีสุกอีใสที่ปลายประสาท ซึ่งการพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง ทำให้ติดเชื้อได้ง่าย เส้นประสาทเกิดการบวมและอักเสบได้ ทำให้ไม่สามารถยักคิ้ว หลับตา ย่นจมูก และยิ้มได้ หรืออาจไม่พบสาเหตุที่แน่ชัดได้ เราเรียกภาวะนี้ว่ากล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงครึ่งซีกชนิด Bell's palsy สามารถฟื้นตัวได้ใน หนึ่งถึงหก เดือน หรือขึ้นอยู่กับพยาธิสภาพ กลุ่มที่สอง อัมพาตใบหน้าที่เกิดจากรอยโรคในระดับสมอง เช่น โรคหลอดเลือดสมองตีบ แตกตัน หรือภาวะสโตรก หรือมีเนื้องอกในสมอง หรือการบาดเจ็บที่สมอง จากสาเหตุนี้มักพบการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อใบหน้าส่วนล่าง เช่น ปิดปากไม่สนิท แต่ยังสามารถยักคิ้วและหลับตาได้ และอาจมีอาการชา อ่อนแรง แขนและขา หรือมีอาการพูดไม่ชัดร่วมด้วย เมื่อมีอาการกล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงครึ่งซีก ควรมาพบแพทย์โดยเร็ว เพื่อตรวจประเมินและรับการรักษา การรักษา การรักษาทางยา เพื่อลดการบวมและอักเสบของเส้นประสาท การรักษาทางกายภาพบำบัดได้แก่ การกระตุ้นไฟฟ้ากล้ามเนื้อใบหน้า การออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้า การนวดกล้ามเนื้อใบหน้า และการประคบร้อน นอกจากนี้ผู้ป่วยต้องดูแลตนเองเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ในคลิปนี้จะกล่าวถึงการออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้า การนวดกล้ามเนื้อใบหน้า การวางแผนประคบร้อน และการดูแลตนเองค่ะ การออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้า ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อใบหน้าให้ทำงานให้เป็นปกติ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อใบหน้า ลดการดึงรั้งของกล้ามเนื้อ ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตที่บริเวณใบหน้า การออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้านะคะ ควรฝึกทำหน้ากระจก ทำท่าละ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อชุด ทำซ้ำ สองถึงสาม ชุด วันละ สองถึงสาม รอบค่ะ ในช่วงแรกที่กล้ามเนื้อยังอ่อนแรงอยู่นะคะ ควรใช้นิ้วช่วยในการกระตุ้นการเคลื่อนไหว อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ มีกระจก แป้งเด็ก หรือว่าครีม หรือว่าโลชั่นนะคะ เพื่อลดความฝืด หรือว่าเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ ช่วงแรกที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงยังไม่สามารถขยับได้มากนัก ควรฝึกทำที่หน้ากระจก โดยใช้นิ้วมือช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ และตอบสนองของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ช่วงหลังเมื่อกล้ามเนื้อสามารถขยับหรือเคลื่อนไหวได้มากขึ้น ควรฝึกทำที่หน้ากระจก โดยลดการใช้นิ้วมือช่วยกระตุ้นลง และทำค้างไว้ ห้า วินาที ท่าละ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อชุด ทำซ้ำ สองถึงสาม ชุด วันละ สองถึงสาม รอบ ข้อควรระวังนะคะ ระวังการออกแรงที่มากเกินไป อาจทำให้กล้ามเนื้อบริเวณอื่นที่เราไม่ต้องการขยับมากตามไปด้วยค่ะ เช่นเวลายิ้มนะคะ อาจจะมีการหลับตาร่วมด้วย ควรออกแรงพอประมาณ เท่าที่ไม่มีการหลับตาร่วมด้วยค่ะ ควรออกแรงพอประมาณ ไม่มากจนเกินไป จนกล้ามเนื้อข้างที่แข็งแรงดึง จนอวัยวะบนใบหน้าเบี้ยวมากขึ้น และไม่ควรออกแรงจนกล้ามเนื้อเมื่อยล้าหรือระบมค่ะ ถ้าออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้า ท่าที่หนึ่ง ย่นหน้าผาก ยักคิ้ว ย่นหน้าผาก ยักคิ้วทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกัน ใช้นิ้วช่วยดันข้างที่อ่อนแรงขึ้นด้านบน ท่าที่สอง ขมวดคิ้ว ขมวดคิ้วทั้งสองข้างเข้าหากัน ใช้นิ้วช่วยดันเข้าหาหัวคิ้วข้างที่อ่อนแรง ท่าที่สาม หลับตา หลับตาทั้งสองข้างให้แน่น หลับตาปี ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้จับเปลือกตาบนล่างเข้าหากัน ท่าที่สี่ ย่นจมูก ย่นจมูกขึ้น ใช้นิ้วช่วยดันเข้าหาดั้งจมูก ท่าที่ห้า ทำจมูกบาน เกร็งดึงปีกจมูกขึ้น ใช้นิ้วช่วยดันปีกจมูกขึ้น ท่าที่หก ยิ้มยิงฟัน ยิ้มยิงฟันให้มุมปากยกขึ้นทั้งสองข้าง ใช้นิ้วช่วยดันมุมปากข้างที่อ่อนแรงขึ้น ท่าที่เจ็ด ยิ้มไม่เห็นฟัน ยิ้มไม่เห็นฟัน โดยเม้มปากให้แน่น และเหยียดมุมปากทั้งสองข้างออกด้านข้าง ใช้นิ้วจับมุมปากข้างที่อ่อนแรง ดึงไปด้านข้าง ท่าที่แปด ห่อปากจู ห่อปากจู พูดอู ใช้นิ้วช่วยดันมุมปากข้างที่อ่อนแรงเข้าหากลางปาก ท่าที่เก้า ฝึกเม้มปากให้แน่น อมลมในปาก ไม่ให้ลมรั่วออกมา อมลมไว้ในปากพอประมาณ ปิดปากให้แน่น ไม่ให้ลมรั่วออกทางมุมปากข้างที่อ่อนแรง หากมีลมรั่ว ใช้นิ้วช่วยจับมุมปากให้สนิท ย้ายลมไปแก้มซ้าย ตรงกลาง และไปแก้มขวา การนวดกล้ามเนื้อใบหน้า อุปกรณ์ที่ต้องใช้ กระจกส่องหน้า แป้งเด็ก ครีม หรือโลชั่น การนวดกล้ามเนื้อใบหน้าช่วยลดความตึงตัวและการดึงรั้งของกล้ามเนื้อใบหน้า ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และกระตุ้นให้การไหลเวียนเลือดในบริเวณหน้าเพิ่มขึ้น การนวดกล้ามเนื้อใบหน้าอาจใช้แป้งเด็ก ครีม โลชั่น เพื่อลดความฝืดและเพิ่มความชุ่มชื้น โดยเริ่มจากบริเวณหน้าผาก ขมับ คิ้ว รอบดวงตา จมูก แก้ม เหนือริมฝีปากบน ริมฝีปากล่าง คาง เลื่อนมือไปทั่วใบหน้าโดยใช้ปลายนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง หรืออาจใช้ฝ่ามือขึ้นอยู่กับตำแหน่งของกล้ามเนื้อและความถนัด โดยเริ่มจากบริเวณกึ่งกลางใบหน้า นวดวนเป็นวงกลมออกมาด้านข้าง ไม่ควรถูหรือขยี้แรงๆ ตำแหน่งนวดกล้ามเนื้อใบหน้า กล้ามเนื้อหน้าผาก คิ้ว กล้ามเนื้อรอบดวงตา กล้ามเนื้อจมูก กล้ามเนื้อแก้ม กล้ามเนื้อรอบปาก กล้ามเนื้อคาง การวางแผ่นประคบร้อน อุปกรณ์ที่ต้องใช้ แผ่นประคบร้อน ผ้าขนหนู การวางแผ่นประคบร้อน ใช้แผ่นประคบร้อน หรือผ้าชุบน้ำอุ่น วางบริเวณใบหน้าด้านที่อ่อนแรง เพื่อช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดบริเวณหน้า ลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อ และช่วยให้กล้ามเนื้อใบหน้าผ่อนคลาย โดยวางบริเวณกล้ามเนื้อใบหน้าด้านที่อ่อนแรงนาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ควรรู้สึกอุ่นสบายไม่ร้อนเกินไป การดูแลตัวเองนะคะ การทำความสะอาดใบหน้า ควรใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาด หรือล้างหน้าด้วยความนุ่มนวลเพื่อป้องกันน้ำเข้าตาค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้น้ำเย็นจัดหรือร้อนจัดล้างหน้านะคะ และควรหลีกเลี่ยงการเป่าพัดลมเข้าหน้าตรงๆ เข้าหู เข้าตา เพื่อป้องกันการอักเสบของตา หู และเส้นประสาทค่ะ ในกรณีที่ผู้ป่วยปิดตาไม่สนิทนะคะ ควรใช้น้ำตาเทียมหยอดตาบ่อยๆ และใส่แว่นกันแดดหรือแว่นตาในเวลากลางวัน เพื่อป้องกันฝุ่นหรือแสงแดดหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าดวงตาค่ะ และตอนกลางคืนควรใช้ผ้าหรือเทปหรือ อายชิลปิดตา เพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอม และลดการระคายเคืองของดวงตาค่ะ ควรรับประทานอาหารช้าๆ คำเล็กๆ ไม่ใหญ่จนเกินไป เคี้ยวให้ละเอียด แล้วกลืนในด้านที่ไม่อ่อนแรงค่ะ ในด้านที่อ่อนแรงอาจฝึกเคี้ยวหมากฝรั่งช่วยบริหารกล้ามเนื้อได้ค่ะ การดื่มน้ำควรใช้หลอดแทนการดื่มจากแก้วโดยตรงค่ะ เพื่อป้องกันการสำลักและการรั่วซึมของน้ำออกจากปากค่ะ หลังการรับประทานอาหารควรทำความสะอาดฟันและปาก เพื่อลดการอักเสบและติดเชื้อในช่องปากค่ะ การนอนหลับนะคะ ควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ไม่ควรนอนดึกค่ะ ควรทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใสไม่เครียดนะคะ และควรรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ และออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงค่ะ ควรหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่ทำให้อาการแย่ลง เช่น ดื่มสุราหรือบุหรี่ค่ะ รับประทานยาปฏิบัติตัวตามแพทย์สั่ง ทำกายภาพบำบัด ออกกำลังกายและนวดหน้าด้วยตนเองเป็นประจำค่ะ หากมีข้อสงสัย กรุณาปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดค่ะ ขอบคุณค่ะ